รถถังรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบสนามรบไปอย่างสิ้นเชิง ทุกรุ่นมาพร้อมระบบขับเคลื่อนใหม่ เกราะที่อัปเกรดและระบบควบคุมด้วย เอ ไอ ที่ทำให้รถถังเหล่านี้ร้ายแรงและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะพูดถึงรถถังรุ่นใหม่ทั้งหมดของปี สองพันยี่สิบหก และความแข็งแกร่งของพวกมันไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงานสมรรถนะและเทคโนโลยี เริ่มต้นด้วย เอ็ม หนึ่ง เอ สาม อับแรมรุ่นใหม่ล่าสุดรถถังคันนี้มาพร้อมระบบไฮบริดที่ใช้ทั้งดีเซลและไฟฟ้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำให้สามารถเร่งและเคลื่อนที่ได้รวดเร็วในสนามรบ ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังลดการปล่อยความร้อนทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันขั้นสูงที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวดของศัตรูได้ทันที ต่อมาเป็น ที สิบห้า อามาตาของรัสเซียรถถังต่อสู้นี้มีเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าให้ความคล่องตัวสูงจุดเด่นคือป้อมปืนที่ควบคุมด้วย เอ ไอ แบบไร้คนขับลูกเรือจะอยู่ภายในตัวรถซึ่งปลอดภัยกว่า มาพร้อมปืนอัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตร และระบบปล่อยขีปนาวุธต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีกรอบปฏิกิริยาและระบบเรดาร์เพื่อตรวจจับภัยคุกคาม Leopard สอง เอ แปด จากเยอรมันก็ได้รับการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยเกราะผสมขั้นสูงที่ป้องกันการโจมตีได้หลายครั้ง เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าที่ได้รับการปรับให้ลดเสียงและความร้อนลง ทำให้สามารถปฏิบัติการแบบลอบเร้นได้ดีขึ้น ติดตั้งระบบแจ้งเตือนเลเซอร์และระบบต่อต้านการล็อกเป้าของศัตรู จีนได้พัฒนา Type เก้าสิบเก้า เอ สาม โดยเพิ่มระบบ เอ ไอ ที่สามารถล็อกและโจมตีเป้าหมายหอไลจุดพร้อมกัน ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุดถึง แปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง มาพร้อมเกราะผสมกับเอราและระบบช่วยขับเคลื่อนอัจฉริยะที่สแกนภูมิประเทศอัตโนมัติ Challenger สาม จากสหราชอาณาจักรได้เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าและปืนใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร รองรับกระสุนมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ ใช้กรอบแบบโมดูลที่สามารถเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว และระบบบริหารสนามรบแบบดิจิทัลที่แสดงข้อมูลเรียลไทม์ Leclerc เอ็กซ์ แอล อาร์ ของฝรั่งเศสได้รับการอัปเกรดเช่นกันในปี สองพันยี่สิบหก เชื่อมต่อกับโดรนและระบบตรวจการโดยตรง เครื่องยนต์ วี แปด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าผสมผสานกับโครงสร้างที่เบาทำให้คล่องตัวสูง มีกล้องตรวจจับรอบทิศและระบบเล็งด้วยแสงไฟฟ้า เมอร์คาว่า เอ็ม เค ห้า บารักของอิสราเอลใช้ระบบควบคุมการยิงด้วย เอ ไอ ที่สามารถระบุเป้าหมายได้อัตโนมัติ ติดตั้งระบบป้องกันโทรฟี่รุ่นล่าสุดที่ตอบสนองเร็วมากเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าเคลื่อนที่ถอยหลังได้เร็วและสามารถขนส่งทหารในสนามรบได้ด้วย เค สอง Black Panther จากเกาหลีใต้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลแบบน้ำหล่อเย็น หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้ามีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติและระบบกันสะเทือนอัจฉริยะที่ปรับตัวตามภูมิประเทศ สามารถลุยน้ำลึกได้เหมาะสำหรับภารกิจสะเทินน้ำสะเทินบก ตุรกีเปิดตัวอัลเตทีสองพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าพัฒนาในประเทศมีกรอบผสมระบบเตือนเลเซอร์และระบบป้องกันทั้งแบบ soft kill และ hard kill พร้อมระบบรบอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ อินเดียก็ไม่น้อยหน้าอัปเกรดอาจุน เอ็ม เค ไอ ไอ ให้มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าเกราะเอราและระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย สามารถยิงกระสุนเลเซอร์นำวิถีได้ และใช้โดรนเพื่อรับข้อมูลจากสนามรบแบบเรียลไทม์ รถถังในปี สองพันยี่สิบหก มีสิ่งที่เหมือนกันคือระบบไฮบริดหรือระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทุกคันสามารถประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ มีระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติ และสามารถตอบโต้ได้ทันทีกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้ากลายเป็นมาตรฐานใหม่และทุกประเทศเน้นการพรางตัวความเร็วและการเอาตัวรอดในสนามรบมากขึ้น จากการพัฒนานี้กองทัพทั่วโลกจึงมีความสามารถในการรบที่รวดเร็ว ฉลาดและร้ายแรงยิ่งขึ้นสนามรบในปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นสนามของ เอ ไอ ความเร็วและข้อมูลรถถังจึงไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามเท่านั้น แต่เป็นศูนย์กลางของพลังอัจฉริยะในยุคใหม่